มื้อนี้นางสิมาหมกเขียดน้อยสุขุสุคน เตรียมเลยเด้ หมักเลน ผักอีตู หัวหอมหมักพริกสองหน่วย ต้นหอมผักข้าวเบือ อันหัวสิงไค ต้นหอมคือเก่า สิ สิตำหมก สบายดีทุกสุคนทุกวงทุกบอน ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกับสิบสองนาทีพี่น้องบริการวันศุกร์วันที่สามสิบเอ็ด สิพาพี่น้องมากินนั่น หมกเขียด นกเข้านกเข้าอ่านคอดจะปลาสิขึ้นจังนกลอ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 ก อุ่นใบตองก่อนอัน อันค้างใบตองก่อนทุกคน ฤดูนี้เลยอัน ปลาอัน ปลาแม่น้ำคลองบ้านนาตาลีมันขึ้น มันขึ้น ปลาขึ้นจักสิเป็นจั่งใดเนาะปลาขึ้น ปลามันมานะปลามันมาแต่ใต้มาแต่ทางลีผีพู้น มันมันมันขึ้นมันมันขึ้นมาไข่เลยทุกคน มันขึ้นมาไข่ <coughs> เขาก็ได้เขาก็มานกันเนาะพวกที่เขามีอันมีเหมีมองเขาไป ไปหลัดเอา ช่วง ช่วงเดือนวิทย์เดือนนี้แหละต่อไปก็แม่นเลย เดือนนี้ก็เริ่มเลยนะ ใบตองกล้วยตานี ทำนี่ก็พอแล้วเนาะมันบ่ขาดดอกวะ เขียดมันก็บ่หลายปานใด <coughs> เฮาก็สิมาเริ่มตำเลย อันนี้ไว้ก่อน ตำหยังก่อนบัดนี้ตำข้าวเบือเด้อทุกคน ตำข้าวเบือตำบักพริกแล้วก็สิมามาปรุงปรุงแล้วก็ เอาลงตำหัวสิไคร้ลงเลย ต่อไปก็ใส่ข้าวเบือทุกคนข้าวเบือ กินแบบบ้านนอกคือเก่ามื้อนี้ เพราะเราถนัดจั่งซี้เดะเนาะเราก็เอาไปทางเราถนัด กินแบบบ้านนอกบักพริกสองหน่วยเด้อมื้อนี้บ่เอาหลายนะนางอั่น <coughs> เพราะว่าเราไปเบิ่งอั่นเราไปเห็นข่าวใน TikTok หั้นเดะอันเพิ่นเป็นท่านหมอหล่อหล่อ <laughs> ใน TikTok นะเพิ่นละเว้าว่า ถ้าไผอยากเซาเป็นอันนั้นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนั่นมักพริกใส่ไปแล้ว แล้วก็ใส่อันหัวสิงไคอันอยากกินเปรี้ยวเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นก็เป็นคนอีสานนี่แหละอยากกินเปรี้ยวเด้อเพิ่นน่ะบ่ให้กินเปรี้ยวบ่ให้กินเผ็ดแล้วสิเซาอันในกระเพาะน่ะเราก็สิบ่กินเผ็ดคือเพิ่นบอกบ่ให้กินส้มตำเผ็ดเพิ่นว่าหั้นนะบ่ให้กินแนวเปรี้ยวแนวอันนั้นมันกระเพาะเรามันก็สิเซาเพิ่นบอกหั้นนะหั้นอ่านชื่อจักชื่อเพิ่นจั่งใดเนาะบ่ได้รู้ชื่อเพิ่นฮ้วยคือเสพไปนำแต่นี่อ้าวตำแหลกเด้อเฮ้ย มาเด้อทุกหม้องทุกบ่อน มากินหมกเขียดน้อยนำนาตาลีเด้อเฮ้ยเอ้ยกำลังหมกพอดีได้เมนูเขียดน้อยผีหลอกเว้ยเราก็สิกรอยน้ำนะทุกคนเราสิกรอยให้มันเพราะมันมันผงเดะหั้นน่ะมันเป็นผงกรอยน้ำจักหน่อยน้ำสะอาดนี่แหละแล้วก็สิมาปรุงบัดนี้ อันแป้งนัวน่ะก็กินได้เด้อเพิ่นบอกนะอันนั้นท่านหมออันนั้นเพิ่นหล่อๆเด้อสิอ่านชื่อให้เพิ่นหล่อหล่อน่าติดอกติดใจแล้วอื้อคิงเปหุ่นใหญ่หล่อคนสองสีงามขาวหล่อเอาบ่วงคือบ่เอาเนาะเฮ้ยบัดนี้ขออนุญาตเอาบ่วงก่อนเด้อลืมเด้อลืมลืมเตรียมในตู้เซฟนั่งนี่แหละบ่วงน่ะก็ได้แป้งนัวเพิ่นน่ะกินได้เพิ่นน่ะลดอิหยังอะลดการเค็มเพิ่นบอกนะเพิ่นนั่นเพิ่นบอกเพิ่นวิจัยแล้วเพิ่นว่าแป้งนัวเอาเยอะๆเพิ่นน่ะกินได้เอาหลายๆเลยอะหยังบัดนี้เฮ้ยคือมาลงหน้าลงหลังแป้งนัวใส่ไปแล้วแล้วก็ปลาแดกแล้วบัดนี้ทุกคน เฮาปรุงก่อนเพราะเฮาจะเอาเขียดมาลงนี่เฮาก็หมกเลยหั่นเด้ ปลาแดกจองหนึ่งเฮ้ย แต่มันเค็มพอก่อน เฮาก็สิมาปาดมักเล่นมักหยังลงนะบัดนี้ปาดหยังหัวหอมลงได้ทุกคน เอาในแทนสุกเลย ปาดลงนี่แหละ อันแซ่บบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้เฮ้ย ปาดลงปาดลง เอ้า มันคือเป็นน้ำมันสิมันสิมกได้บ่ลืม อ้าเกิดจังซั่นเฮ้ย เฮาก็สิปาดต้นหอมลง คนกันแล้วก็สิซีมนะบัดนี้นะ ต้นหอมลงไปเลย แต่ว่าเขียดยังบ่ได้ใส่ได้ ต้นหอมกับหัวมันก็ผ่าเอาสิสอหยังนี่เด้ ได้แล้วซ้ำนี่แหละหอมแล้ว เขียดให้ยังอยู่พี่ยังไม่ใส่เขียดนะพี่ อันนี้บ่ใส่กระชังเนาะมันได้แล้วต้นหอมมันมีแล้ว ง่วงหนาง่วงหลังเฮาก็สิมาคนทุกคน ปรุงน้ำก่อนนะนะปรุงน้ำคือตำบักหุ่งนี่แหละ โอ้ได้ได้บ่เป็นหยังมัน เข้ากันอยู่บ่เป็นหยัง ซีมเบิ่งดูบัดนี้ คักอยู่ได้ จะบัดแซ่บ <laughs> บ่ทันได้แล้วแหละแซ่บเลย โอเคแล้วได้แซ่บแล้ว เฮาก็สิมาหมกทุกคนบัดนี้ เทเขียดลงนี่บ่เฮาก็คนเข้ากันเลยเนาะ นี่เด้ เทไปเลยทุกคนเฮาบ่ซีมนะเทลงในคุกนี่แหละ เขียดน้อยเด้อนี่เด้อเขียดน้อยเขียดขาคำ นี่เด้ เขียดขาคำเขียดขาคำเขียดแอกก็มี เออเทลงคุกเลยเฮ้ย ถ้าก็มาคนกันเกิดหนึ่งอีกคนให้มันเข้ากัน อันนี้บ่ซีมได้บัดนี้ ซ้ำที่แซ่บ ที่อูรั่วอยู่นี่ดิ หอมเลยได้หอม ใส่ถ้าต้นใส่มาแล้วซะเหลือแต่ว่านี่ <coughs> งับมาเพื่อที่บ่เห็น เอฟ ซี เพิ่นว่า เอฟ ซี อันพี่น้องทางลาวเฮานี่แหละนาตาลีเอ้ยเพิ่นน่ะทางนี่ล่างนี่เด้อเพิ่นน่ะล่างนี่เพิ่นน่ะทางน้ำเพิ่นน่ะมันล้างบ่ออกนี่น่ะมันเป็นอันมันเป็นขี้ซีเมนต์เป็นขี้เมียงอันน้ำบาดาลแต่ทุกคนมันเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นหินปูนน่ะเด้ล้างบ่ออกเฮาก็ระวังเฮาเฮาเฮาบ่ได้กินในน้ำหินอันนี้นะมันย้านกินน้ำสะอาด <coughs> อ่ะมุกมุกเวลาพาไปไปปะแล้วเขาต้องใส่หยังว่ามันจังใส่จานเนาะห้องทั้งลุมหมูกว่าเป็นตาแซ่บเลยทุกคนท่านได้ซุกก็เป็นตาแซ่บเลยเฮ้ยกว่าฮะหมกเขียดน้อยเขียดขาคำเขียดตะแอกรวมนี่เฮ้ยมันนี้ในเมนูหมกเขียดมาสู่กินทุกคนมาเด้อผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกลผู้อยู่ห้องผู้อยู่ในเมืองในนา <coughs> มากินหมกเขียดอนาตาลีเด้อมื้อนี้เด้อก็จะเผาเลื่อนผ่านก็จะเผานี้อย่าเผาเลื่อนผ่านอย่าเผานี้ปะนางเด้อทุกผู้ทุกคนถ้าเบิ่งนางกินก่อนเด้อว่าสิแซ่บหรือสินัวสิเป็นจังใดหั้นนะก็อย่าลืมกำลังใจกดติดตามให้นางในจักบาทเด้อใครว่าบ่อยากเบิ่งกดปะไว้ก็ได้เพราะนางมีแฮงในทุกผู้ทุกคนอ่ะเมื่อวานก็พอ เอฟ ซี ทั้งอันบ้านคันธจารย์เพิ่นก็เบิ่งให้อยู่เด้อสาวเปก็ขอบคุณคุณหลายๆคอมเมนต์มาหยอกนางหน่อยเด้อสาวเปคนสวยแล้วเหรอเฮ้ยได้เลยนะนี่นางละตกใจยามยามมันบ่นั่นเฮาก็ม่วนเขาตัวนี้นะเพราะมันน้ำหลายเฮาก็ระวังเนาะอืมกุมลูกกุมผัวอะไรทำนี่ล่ะเฮ้ยย่าบ่ให้ดอกมุกให้นี่นะเฮ้ออืมอาหารบ้านนอกเขานั่งถนัดจังซี่เนาะเอาจังซี่ซะชาวเปเพิ่นก็แนะนำว่าเอาไปโลดเด้อเฮ้ยเอาทำตามเฮาถนัดม่วนม่วนไปนำละว่าขอบคุญคุณหลายๆทุกคนทุกคนก็อย่าลืมกำลังใจนางเด้อนางเปคอมเมนต์มาบอกคอมเมนต์มาบอกให้เด้อมามาเว้ามาถามนำแน่สาวเปบ้านคันธจารย์เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ ถ้ากินนำกันพี่น้อง คือสิสุกแล้วละหอมเลยนะ ครับเผื่อไว้เผื่อเขียดมันหนังหนาเขียดตะเอก จักหน่อยจึงปรุง แล้วแหละทุกคนเฮิงเติบเพื่อที่จะสุก หมู่เขาน่ะกินแล้วยังแต่เฮาทันได้แล้ว สุกบ่เฮ้ย ป๊าดเป็นตาแซ่บเขาดอกทุกคน พูน แล้วสิเอาให้เขาใกล้ๆนั่นนะซอยนางแน่ พูน เห็นบ่ แซ่บแล้วนะ เป็นตาแซ่บแล้ว พวกนางพวกนั้นยังก็ดังทางใน คือคนย่างมาวะ กินครั้งนี้มันจังบ่บังกล้องเนาะ อ้าทุกคนคักขนาด สุกเลยปะนะถ้าว่ามันบ่สุก มันจักร้อนขออนุญาตเด้อ กุ้ยคักๆก่อน อืม ลืมใส่ผักอีตู่ใส่น้ำหลังอีก โอ้ย เห็นเสือเฮานะ แข็งแห้ง อืม แต่กินว่าจริงไข่ เออ อัน แป้งนัวก็กินได้นะเพิ่นน่ะอันอันท่านหมอน่ะบอกนะ อันว่าผมร่นมันบ่ได้ร่นนะเพิ่นน่ะ มันบ่เกี่ยวกันเพิ่นน่ะ อืมทุกคนนี่นะ อืม ตำน้ำ แซ่บแฮง มาเด้อทุกหม่องทุกบ่อนอยู่คู่ทุกคนผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ไกลผู้อยู่ในเมืองในนาเห็นหน้า <laughs> เห็นหน้านาตาลีกับ ทักทายสบายดีนางในเด้อทุกผู้ทุกคนก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางในเด้อมื้อนี้มกเขียดน้อย โอ้ย กินแบบลาวๆกินแบบบ้านนอกบ้านนาคือเก่าทุกคน เฮากับคนบ้านนอก แซ่บ กินยำเลยก็แซ่บยำนั้น เขียด อันนี้เขียดข้าค่ำทุกคนนี่นี่ เขียดข้าค่ำแซ่บ แซ่บกันยังไอ้ครับแขนเสียนะเฮ้ย เขาติดมือขอโทษเด้อ ยุ่มหนายุ่มลังติดมือ แซ่บแห้งแซ่บแห้ง มีหมักเล่นน้ำ <coughs> ขอโทษขออภัย แซ่บคักทุกคน ข้าวเบื่อเหนียวๆด้วย อยากนอน บุญคันไม่เขียดก็ค้ำกันเนาะ นั่งจะไปปะก่อนเด้อ พอกันใหม่ถูกคุณทุกคนก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ฮอดฮอด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางเลยเด้อ ฮอด พบกันใหม่สบายดีบัดนี้จ้า